ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมมาขอสวัสดีทุกทุกท่านคือเก่าครับผมมาสวัสดีคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง และก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆเพื่อนๆด้วยครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาเสียบชวนชมให้ดูอีกละรอบหนึ่งครับผมเนาะ มาเสียบต้นนี้กันครับผมเนาะนี่มาเสียบต้นนี้ครับเป็นต้นที่เขากิ่งที่ผมเสียบเนาะตรงนี้จะเสียบด้วยกาวแต่กิ่งมันจะยืดไปผมจะใช้กิ่งที่มันยาวๆในช่วงนั้นเสียบ แล้วเรามาเสียบซ่อมกันเสียบซ่อมจะพูดถูกไหม จะเอากิ่งนี้มาเสียบครับจะเอาอาซินม่วงมาเสียบตรงนี้ เสียบแบบนี้จะติดง่ายๆเลยครับแบบนี้ติดง่ายมากครับเพราะว่ากิ่งเขาจะอ่อนๆเหมือนกัน จะเสียบตรงนี้ครับ จะมาเสียบตรงนี้ครับผมแม่จะผิดอยู่เรื่อยจะผิดอยู่เรื่อย <laughs> แล้วก็กิ่งนี้เหมือนกันครับผมว่ากิ่งนี้ที่ผมเสียบเนี่ยเพราะว่า ข้อตาเขาจะไม่มีเพราะว่ากิ่งมันจะยืดยาวมาถึงว่าเป็นกิ่งที่ช่วงช่วงที่มันสมบูรณ์ไปแล้วข้อข้อตาจะน้อยไปเนาะ เสียบแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่เอามาซ่อมแบบนี้เนาะอ่าอันนี้ผมภาพไปดู อันนี้ก็ได้ครับผมเดี๋ยววันวันพรุ่งนี้จะมาเสียบต้นนี้จะมาเสียบ แบบนี้ให้ดู แล้วก็ก่อนเสียบก่อนเสียบเนี่ยต้นนี้ที่ผมยกมาดูรากครับผม อันนี้มันรากจะเป็นรากที่ไม่สมบูรณ์เป็นต้นไม้ที่ที่ปล่อยทิ้งไว้ครับผม เป็นต้นที่ปล่อยทิ้งไว้ทิ้งไว้นานมากมากมากเลยเนาะ ไม่รู้จะนานเท่าไหร่หรอกแต่เพิ่งเห็นวันนี้แหละ <laughs> ก็เลยยกมาเปลี่ยนดินครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยครับผมเพราะว่าเขาจะขาดน้ำเลยเนี่ยดูไม้โทรมมาก ครับ ครับโทรมมากเลยเนี่ย จะเอามาทำการตัดครับผมเนี่ยตัดเลยตัดยอดทิ้งให้หมด แล้วก็จะเปลี่ยนยอดใหม่เมื่อกี้แอบกลืนน้ำลายอึกหนึ่ง <laughs> เราตัดเราก็มาแต่งรากด้วยครับผมมันคงจัดรากนิดหน่อยเนาะก็จัดจัดในระเบียบ พอประมาณเพราะไม้เขายังไม่สมบูรณ์ครับผม อีกด้านก็จะสวยอยู่นะ หมุนได้ไหม น่าจะหมุนไม่ได้เนาะ ไม่มาต้องดูครับดูดูด้านเดียวก็พอหรอก ดูด้านเดียวก็พอเนาะครับคุณป้าเนาะมันจะบอกว่าทองได้นี่ จะบอกผิดตัวถูกอยู่เหลืออยู่อันนี้เป็นเป็นต้นที่ผมเปลี่ยนดินเหมือนกันครับผมเปลี่ยนพร้อมกันเลยวันนี้ นี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ยกรากครับผมการยกรากเราก็ทำ ปีหนึ่งก็น่าจะสองครั้งเนาะสองครั้ง ปีละครั้งก็ได้แต่ว่าปีละสองครั้งจะโอเคนะครับผมการเปลี่ยนการการการ การเปลี่ยนดินครับการยกรากเราจะทำให้ไม้เราสมบูรณ์โตไวด้วยครับผม อันนี้กิ่งมันจะยืดไปหมายถึงว่าข้อข้อตาจะไม่มีเนาะผมจะเสียบช่วงนั้น อันนี้ดอกจะสวยนะครับผมนี่ดอกจะเป็นแดง แดงเจ็ดชั้น โอ้ยไม่ใช่แดงเจ็ดชั้นสวรรค์สวรรค์ชั้นเจ็ดแหม่แดงเจ็ดชั้นพูดได้ไงวะ สวรรค์ชั้นเจ็ดครับผม ครับผมก็จะมาเสียบตรงนี้เนาะอ่าพรุ่งนี้ แต่วันนี้มาเสียบกิ่งนี้ให้ดูนี่กิ่งเล็กอันนี้มันเล็ก กิ่งเล็กกิ่งน้อยเนี่ยแหละ แต่เล็กก็เสียบได้ครับผมเอากิ่งเท่าๆกันมาเสียบต้องหากิ่งที่เท่าๆกันแบบซูซีซูซีกันหน่อยถึงจะต่อยได้ <laughs> ก็ประมาณนั้นเนาะครับผมเนาะก็ประมาณนั้นเนาะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผมทุกทุกท่านเนาะว่าไม่ว่าคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาครับผม ที่ให้ครอบครัวที่ที่ส่งไลน์ให้กำลังใจมาทางผมเนาะขอบคุณมากมากที่สุดครับผม ก็ได้ตอบไปบางส่วนเนาะแต่ที่เหลือยังไม่ตอบหรอกจะเอาไว้ตอบตอนที่ทุกท่านนอนหลับกันแล้ว เราถึงจะตอบ แอบตอบแอบตอบ <laughs> ชอบแอบตอบครับผมชอบแอบตอบเนาะเราชอบแอบ แอบตอบแม่จะพูดยังไงก็พูดไม่ชัดไม่ถูกค่อนฟันล้อครับผม ค่อนแขววังว่าว่าชัดหรอครับผม จะพูดไม่ค่อยถูกเนาะเดี๋ยวมาทำกันเลยครับผมมันจะนานไปเนาะเดี๋ยวมาเสียบตรงนี้แหละเออเดี๋ยวยกลงก่อนเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่มันสูงไป อืมครับผมอาจจะเห็นเนาะครับ จะเสียบกิ่งตรงนี้เนาะอาจจะเห็นหรืออาจจะไม่เห็น เอาเป็นว่าผมเห็นคนเดียวเนาะเดี๋ยวจะทำให้ดูครับผม แบบนี้ติดง่ายครับผมเรามามาเสริมกิ่งก็ พูดง่ายๆคือการเสริมกิ่งกิ่งจะยืดไปมาด้วยกิ่ง จะมาแตกให้ครับกิ่งนี้เราเรามาเสริมเลย แล้วเราก็จะได้ดอกใหม่มาด้วย กิ่งนี้ดอกอะไรไม่รู้ <laughs> แต่กิ่งนี้ อืมดอกสีม่วงแน่นอน ตัดมาเมื่อกี้เองครับผม แล้วก็ริบใบทิ้งทั้งหมดครับผม อันนี้จะใช้กิ่งยอดครับผม แต่เราจะใช้ไม่ไม่กิ่งยอดก็ได้เนาะอันนี้เพราะว่ากิ่งยอด ไม่มีเหตุผล ที่เอามา ปาดเข้าไปตรงนี้ครับผมนี่ ชืดเฉือนเข้าไปนิดนึง แล้วก็ ฝานลงมาเลยครับผมฝานลงมา ใช้ ตรงที่เราปาดไว้แหละ ใช้มีดให้มันคมๆหน่อยแผลจะดูสวยๆครับผม ทำไมมีดเราไม่คมจังเลย ไม่คมไม่พอทีนี้มีอีก ประมาณนี้ครับผมเนาะ ปาดให้มันเห็นเยื่อไม้เห็นหน้าไม้เยื่อไม้นั่นแหละ อ่าโอเคครับผมเนี่ยให้ได้อย่างนี้ สวยไหม ซ้ำอีกไหม โอเคโอเคสวยแล้ว กิ่งนี้เหมือนกันครับผมมาทาบดู ปาดได้ครับผม ครับ เสียบแบบนี้จะติดง่ายครับผม อ่าปาดลึกไป แม่มือมือทำไมไม่ตรง ตรงไหมเอ่ย ดูก่อนดูก่อน มันกิ้งกิ้งกลางๆเนาะ เออโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ครับผม ใช้ได้โอเคครับผมได้ครับผมได้ได้ ได้หรือไม่ได้ โอ้ยป่าไม่ตรงป่าไม่ตรง แม่ สายตาเรา เกแล้วเกเลยโอเคครับนี่สวยเลยนี่ เมื่อกี้ไม่ได้เนาะ มันมืดไหมเอ่ยมืดไหมเอ่ย อ้าวอ้าวกาวครับกาว ลืมกาวลืมกาว อ่า มันจะมีน้ำกาวให้ไหมเนี่ยโอ้โหมีมีมี ไม่มีงบซื้อครับช่วงนี้ จน จนกาว จนกาวไม่มี ทำไมมันไม่ถนัดเลย แหมกินเวลาจังเลย ถ้าท่านไหนมีเทปเนาะ พันเลย แต่ผมไม่มีเทป ใช้กาว ถนัด ความเหนียว นะครับ ขอมัดประมาณนี้ก่อน มือออกนะครับผมมืออย่าเอาเอาเข้าไปด้วยนะ <laughs> ติดแค่กิ่งจะไปติดมือ อ่าออกได้ไหมเราตัวเองอ๋อ ออกเออได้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 อ๋อ นึกว่ามันออก อ่าแล้วก็ ซ้ำซ้ำเราชอบซ้ำอ่า โอเคครับผม ง่ายๆครับผม จบ สิ้นกระบวนการ รอให้แห้งรอให้แห้งอุ้ยเกือบติดขากล้องตัวเอง เห็นไหมเค้กโอ้เห็นครับผมเห็นเนาะเห็นไหม เราเพิ่มกิ่งเข้าไปอีกแล้วกิ่งหนึ่งเห็นไหมครับผม อันนี้อย่ายาวไปไม่มีกิ่งไม่สวยถ้ากิ่งเรามีน้อยเราก็เพิ่มไปเลยอย่างตัวนี้ก็เพิ่มได้รอให้โตนิดนึง แต่ก็หากิ่งเล็กๆมาใช้ได้เหมือนกันครับผม เป็นการเสียบเพิ่ม ประมาณนี้เนาะครับผมเสียบเสียบกิ่งเพิ่มจะพูดถูกไหมว่าการเสียบเพิ่ม ใช้กาวก็ได้ครับผมถ้าถ้าไม่ใช้กาวก็ใช้เทป ไอ เทปเทปใสครับผมที่เขาใช้ ไก่เสียบตามไม้ทั่วไปนั่นแหละ พันเลย ตัวนั้นก็ได้เหมือนกันครับผม แต่ผมจะเป็นคนที่มักง่ายไง ง่ายๆรอให้แห้งแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ลงกาวมากไป แค่นี้ครับผมแค่นี้เอง แล้วก็ ผงพลาสติกคลุมเลยครับผมเราต้องตัดตัวนี้ออกด้วย ปลายยอดที่เราเสียบ เพื่อสะดวกในการใช้ถุงพลาสติก คลุม ใส่หมวกให้ไปเลย ประมาณนี้ประมาณนี้ ตุ๊กแกร้องตุ๊กแกร้อง ตุ๊กแกร้องจบไปแล้ว ทำไมมันยากเหลือเกิน โอเคครับผมง่ายนิดเดียวครับผมเสียบเพิ่มเนาะการเสียบเพิ่มกิ่งด้านข้าง ประมาณนี้ครับผมง่ายๆครับผม เนี่ยเดี๋ยวถอดกล้องแป๊บนึงครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมการเสียบกิ่งด้านข้างเนาะเสียบ เสียบเพิ่มเสียบกิ่งเพิ่มนั่นแหละจะเสียบด้านข้างด้าน หรือว่าด้านไหนๆเนาะก็ได้ครับผมการเสียบกิ่งถ้ากิ่งช่วงไหนมันว่างเนาะเราจะเพิ่มดอกไปเรื่อยครับผมเพิ่มดอกสีสวยๆเข้าไปให้กิ่งเยอะๆ จะได้เป็นดอกเยอะๆเป็นพุ่มใหญ่ๆครับผม ง่ายๆครับผมลองไปทำกันดูครับผมทำกันดูถ้าทำไม่ติดก็ก็ทักมาหาผมมาด่าได้เลยครับผมเนาะให้โม้หน่อยให้โม้หน่อย ก็ขอบคุณมากๆครับผมสำหรับทุกๆกำลังใจเนาะที่เข้ามารับชมที่กด ซับสไครบ์ ให้ และขอบคุณที่สุดครับผมสำหรับคุณป้าคุณพี่วันนี้ก็ขอบคุณคุณพี่ท่านหนึ่งมากๆที่สุด ไม่รู้ใครเป็นพี่เป็นน้องนะขออนุญาตเรียกพี่ไว้ก่อน ขอบคุณครับผมสำหรับข้อความดีเนาะที่ส่งมาให้ผมได้อ่านทุกข้อความครับผมขอบคุณมากๆที่สุดครับผม แม่จะพูดยังไงล่ะมันตื้นตันใจเนาะ <laughs> ตื้น โอ้ยตื้นตันใจ เกือบไอเกือบไอ <laughs> เกือบสมัคร <coughs> น่านจนได้จนได้ ตื้นตันใจมากครับผมมากๆเลยครับผมเนาะผมอาจจะพูดถูกบ้างไม่ถูกบ้างเนาะพูดชัดบ้างไม่ชัดไม่ชัดบ้างครับผม เดี๋ยวตัวนี้ก็เสียบได้ผม เนี่ยเสียบจริงตรงนี้เพิ่มไปอีกเดี๋ยววันนี้พรุ่งนี้มาเสียบให้ดู อันนี้คือการเตรียมตอก่อนเสียบครับผมตอที่เราไม่สมบูรณ์เราจะเสียบมันจะติดยากครับผมเราต้องเอามาเลี้ยงก่อนอันนี้ตอที่โดนปล่อยให้แห้งไปเนาะ แล้วผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับกำลังใจครับผมขอบคุณทุกทุกท่านครับผม แล้วก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ขอขอบคุณและนอนหลับฝันดีครับผมคืนนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ